เอ๊แม่นอนไม่หลับเลยฮะ มันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อวันนี้เนี่ย ดูสิ อาหารก็หายไปหมดเลยในตู้เย็นน่ะ ในบ้านก็มีร่องรอยสไลม์เต็มไปหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้นนะโอ้ย นอนไม่ได้เลยอะต้องลุกแล้วแหละ ไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งดีกว่า ถึงจะนอนได้ จะได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้วเจ้าแมวนี่นี่เองน่ะ ทำฉันตกอกตกใจหมดเลยน่ะ นี่เจ้าแมวเหมียวจะเล่นอะไรกันตอนดึกๆดื่นๆก็อย่าส่งเสียงดังเดี๋ยวลูกแม่ก็ตื่นหรอกนะ เข้าใจไหม อ้าย ตายแล้ว แย่แล้วโอ๊ย มันคือตัวอะไรเนี่ย มันคือ ไม่บอกนะมันคือ ผีใช่ไหมอะโอ๊ย โอ๊ย แม่ ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา แล้วไอ้ร่องรอย ถึงว่าสิไอ้ร่องรอยสไลม์ที่แม่เห็นเมื่อกลางวันนี้ ที่แท้มันก็คือสไลม์ใช่ไหม เฮ้ย มันเสียงอะไรอะเมื่อกี้ โอ๊ย เสียงอะไรอะคะ ใครตะโกนอะไรอะ โอ๊ย นั่นน่ะสิคะ เอมม่าก็ได้ยินนะ ทุกคนได้ยินเหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะ ใช่แล้วแหละ พี่ว่าเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่านะ เหมือนจะเป็นเสียงแม่เราแน่เลยอะ เออ หนูก็ได้ยินเหมือนว่าเป็นเสียงแม่จริงด้วยอะค่ะ งั้นฉันว่าเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าเนาะ ไม่รู้ว่าแม่เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรหรือเปล่านะ มาค่ะ เดี๋ยวเอมม่านำไปเองนะคะ โอ๊ย ดึกดื่นป่านนี้แล้วคุณแม่ไปทำอะไรทำไมส่งเสียงโวยวายขนาดนั้น โอ๊ย ตายแล้วไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีผีอยู่ในบ้าน ไอ้เจ้าสไลม์พวกนี้นี่นะ แม่คะ สไลม์มันทำไมหรอคะ เกิดอะไรขึ้นหรอคะ เออเออเออเปล่าจ้ะลูก เอาลูกลูกทุกคนทำไมยังไม่นอนกันอีกล่ะ พวกเรานอนกันแล้วค่ะ แต่ว่าพอดีได้ยินเสียงแม่ร้องก็เลยลงมาเช็คดู แล้วทำไมแม่ไม่นอนอีกอะคะ เกิดอะไรขึ้นหรอคะ นั่นสิคะ คุณแม่บอกเราหน่อยสิคะ อืม ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ทุกคนกลับไปนอนที่เดิมแล้วกันเนาะ โอ้ยไม่ได้หรอก ฉันจะให้ลูกรู้ไม่ได้นะ เดี๋ยวลูกก็ตกอกตกใจหมดนะ ฉันต้อง ฉันต้องไม่ปิดบังไว้ก่อนเนาะ ห้ามไม่ให้ลูกรู้ แต่จะทำไงดีล่ะ ฉันจะจับเจ้าผีสไลม์นี้ยังไงได้บ้างนะ ดูสิ มันเปิดทีวีทิ้งไว้ด้วยเนี่ย ผีบ้าผีบออะไร เฮ้ย มันว่าแต่มันอยู่ไหนนะ ฉันหาไม่เจอเลยอ่ะ มันหนีไปไหนแล้วเนี่ย อืม ในห้องนั่งเล่นก็ไม่มี เอ้า นี่เป็นร่องรอยสไลม์อีกแล้วอ่ะ โอ๊ย ฉันทำไม่ได้หรอกนะ ทำไมต้องอยู่บ้านแล้วมีสไลม์เปื้อนเต็มบ้านไปหมดแถมมันมากัดกินอาหารหมดตู้เย็นอย่างนี้อ่ะ ฉันต้องโทรหาใครสักคนแล้วแหละ สวัสดีค่ะ ดิฉันคลาวเดียโฟเกลค่ะ คือว่าฉันอยากได้ความช่วยเหลือด่วนเลยค่ะ ที่บ้านฉันมีผีอยู่ค่ะ ผีสไลม์ใช่ค่ะ มันกินของในตู้เย็นหมดเลยค่ะ แถมมันยังทิ้ง ทิ้งเจ้าสไลม์ไว้เต็มบ้านเลยด้วย คุณจะมาช่วยฉันใช่ไหมคะ อ๋อ ยินดีมากเลยค่ะ อ๋อ จะมาอีกสิบนาทีนะคะ ได้ค่ะ แต่ไม่ต้องกดกดกริ่งนะคะ เดี๋ยวลูกฉันตื่น ค่ะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย ตอนนี้ ฉันได้ติดต่อมือเด็ดมาแล้วจะต้องมาช่วยฉันจับเจ้าผีสไลม์นี้ออกไปจากบ้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผมได้ข่าวแจ้งว่าบ้านคุณมีผีสไลม์อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ คือว่าคุณคุณมาช่วยฉันจับผีใช่ไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วฮะผีสไลม์เนี่ยเป็นฝีมือของผมเลยนะเป็นเรื่องเลยที่ผมถนัดที่สุดแล้วแหละไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะคอยช่วยคุณเองไม่มีอะไรนะเป็นห่วงเท่านั้นอืมเริ่มแรกเลยเนี่ยการที่เราจะจับผีเจ้าพวกเนี้ยมันพวกเนี้ยนะมันชอบกินอาหารเต็มไปหมดบ้านเราต้องหาอาหารมาล่อมันครับแล้วผมจะตั้งเครื่องรับสัญญาณไว้ตรงนี้นะคะ
โห หาอาหารมาล่อเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันไปหาอะไรมาล่อมันดีล่ะ เอาเป็นฮอทดอกได้ไหมคะ
ฮอทดอกนี่ดีมากเลยฮะไปเป็นฮอทดอกมีขนมปังด้วยอะไรก็ได้ที่มันกลิ่นโชยๆหอมๆเนี่ยเจ้าผีเนี่ยมันจะชอบฮะ
ได้ค่ะ เอ๊ะนั่นไงคะเนี่ย เจ้าสไลม์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้อีกแล้วอะค่ะ คุณเห็นร่องรอยที่ฉันบอกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับอืมร่องรอยเนี่ยดูแล้วผมว่าใช่เจ้าผีประเภทนี้แน่นอนผมนะเอาอยู่แน่นอนไม่ต้องห่วงครับคุณไปเตรียมฮอทดอกมาเถอะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมฮอทดอกมาให้นะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะจัดการเชื่อมต่อสัญญาณเครื่องนี้เข้าเดี๋ยวเราก็จะวางฮอทดอกไว้บนเครื่องเนาะและหลังจากนั้นเจ้าผีมันมาติดกับดักปุ๊บผมก็จะจับมันเดี๋ยวคุณคอยดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน
นี่ค่ะคือฮอทดอกนะคะ วางไว้บนนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับและตอนนี้เนี่ยผมว่าเราต้องหาที่ซ่อนก่อนแล้วครับไม่ให้มันไหวตัวทันเนาะเดี๋ยวผมจะซ่อนอยู่ข้างหลังปล่องไฟนี้ส่วนคุณก็ไปซ่อนด้านหลังในครัวแล้วกันเนาะถ้าผีมาปุ๊บเนี่ยผมก็จะใช้เครื่องนี้แล้วก็จะยิงมันเลยแล้วผมก็จะจัดการกับเจ้าผีนี้ไม่ต้องห่วงครับ
จะได้ผลไหมนะ เจ้าผีนั้นมันจะมากินจริงๆหรอ มันจะไม่เห็นเครื่องนั้นหรอ เอ้ยโอ้ยฉันลุ้นจังเลยนะ
<laughs> นั่นไงแกติดกับฉันแล้วฉันบอกแล้วไงแกนะโอ้โหคาดเดาได้ง่ายมากเลยแกต้องเจอแบบนี้เจ้าผีสไลม์ <laughs> โอ้โหเป็นไงครับผมช่วยจัดการผีให้คุณสำเร็จได้อย่างที่บอกแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ ฉันเห็นแล้วค่ะ เห็นกับตาเลยค่ะ
นี่นะครับแล้วก็คุณก็ไม่เสียฮอทดอกไปด้วยจะเอาเก็บกลับไปกินก็ได้นะคะ
โอ้ยเออไม่ไม่ดีกว่าค่ะ คือฉันคงไม่กินไม่ลงแล้วค่ะ
ยังไงก็ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมลังเลที่จะอย่าลังเลที่จะมาติดต่อผมเลยนะฮะ
อ๋อขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่ได้คุณเนี่ยฉันแย่แน่เลย มันกินของในบ้านหมดเลยนะสิ